คุรุสภาเตรียมยกเลิกสอบภาษาไทย อังกฤษดิจิทัลเพื่อขอใบประกอบวิชาชีพครู ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอาจารย์ดร.ยอดแก้ว แก้วมหิงสานะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะฮะข่าวเกี่ยวกับการสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับสำหรับ น้องๆนักศึกษานะครับที่เรียนหลักสูตร ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นะครับ4ปีนะครับรวมไปถึง นักศึกษาป.บัณฑิตด้วยนะครับว่าการสอบในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะฮะของปี 2565 เนี้ยจะ ต้องสอบ ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ วิชาดิจิตอลหรือเปล่า นะครับจะมีการยกเลิกไหมหรือว่าจะ เปลี่ยน วิชาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับนักศึกษาท่านใดนะครับที่อยากได้แนวข้อสอบเนี่ยนะก็ พิมพ์นะครับชื่อนะฮะแล้วก็ มหาวิทยาลัยที่เรากำลังเรียนอยู่นะครับว่าเรียนอยู่คณะอะไรนะครับมหาวิทยาลัยอะไรนะครับหรือว่า เรียนป.บัณฑิตอยู่ที่ไหนนะครับก็พิมพ์บอกอาจารย์ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับเพราะว่า เวลามีการ โพสต์นะครับไฟล์ข้อสอบแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนนะครับในช่อง YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าจะต้องเตรียมตัวสอบไหม3วิชานี้นะครับเพราะปกติเนี่ยเราจะสอบทั้งหมด4วิชานะครับในครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีการยกเลิกไหม3วิชานี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันก่อนนะครับ สำหรับข่าวเนี้ยนะที่ออกมาเนี่ยนะก็คือเมื่อวันที่9พฤษภาคมปี2565นะครับมีการประชุมนะครับออนไลน์นะรับฟังความคิดเห็นนะครับในเรื่องของการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู นะครับนะสำหรับคณาจารย์นิสิตนักศึกษาของสถาบันอุดมศึกษานะครับที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรผลิตครู นะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่สนใจทั่วไปด้วยนะครับจากการประชุมนี้เนี่ยนะฮะก็มีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี เลขาธิการคุรุสภานะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับ จากการประชุมเนี่ยนะฮะสรุปได้ว่าอย่างนี้ฮะว่าการสอบครั้งที่1เนี่ยนะฮะของปี2015ก็คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เนี่ยนะปรากฏว่าผลการสอบฮะเขาสอบทั้งหมด4วิชา นะครับก็มีภาษาไทยเพื่อการสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสารแล้วก็วิชาชีพครู นะครับมีทั้งหมดอยู่4วิชา นะครับตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยนะฮะก็คือต้องผ่านทั้ง4วิชาถึงจะขอใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้ พอแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ผ่านวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยก็ยังขอใบประกอบไม่ได้ พอขอใบประกอบไม่ได้เนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือ นักศึกษาเรียนจบนะครับนิสิตเรียนจบนะแต่ ไม่ได้ ใบประกอบวิชาชีพเพราะสอบยังไม่ผ่าน ก็ไปเป็นคุณครูไม่ได้เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยกำหนดไว้ว่าใครก็ตามที่จะเป็นครูในประเทศไทยฮะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเนี่ย นะมีด้วยกันอยู่4ประเภทนะวิชาชีพแรกคือครู2คือผู้บริหารสถานศึกษา3คือผู้บริหารการศึกษาและ4คือศึกษานิเทศ ใครก็ตามที่จะไปประกอบอาชีพเป็น4อาชีพเนี่ยฮะต้องมีใบอนุญาต เพราะถ้าไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมีความผิดนะครับมีทั้งโทษจำคุกนะแล้วก็โทษปรับด้วย นะเพราะเนี่ยนะเมื่อคุรุสภากำหนดว่าต้องสอบ4วิชา นะสอบให้ผ่านก่อนถึงจะขอใบประกอบได้ นะปรากฏว่าครั้งที่1นะฮะ2565ครับการสอบที่ผ่านมาเนี่ย ก็ มีผลการสอบออกมาฮะว่าวิชาภาษาไทยเนี่ยผ่าน 95% นะครับในภาพรวมนะฮะทั้งป.ตรี ป.โท ป.บัณฑิต นะภาษาอังกฤษฮะผ่านอยู่ 31% นะครับเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ย 73% ส่วนวิชาชีพครูฮะ 46% พอแล้วเนี่ยจะมีนะครับนักศึกษานะฮะ ค่อนข้างเยอะที่สอบไม่ผ่าน นะครับจากข้อมูลของวุฒิสภาเองเนี่ยบอกว่าผู้เข้าสอบนะในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เนี่ยประมาณนะ 30,000 กับ 40,000 คนปรากฏว่าผ่านเนี่ยนะประมาณ 7,000 กว่าคนผ่านนี่คือขอใบประกอบได้เลยผ่าน4วิชาประมาณ 7,000 กว่าคนพอแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลว่า คนที่เหลือล่ะ นะ ทำอย่างไรดี นะครับ เพราะเนี่ยคุรุสภาก็เลยมีการ เอาตัวเลขพวกนี้มาวิเคราะห์ดูนะครับว่า วิชาภาษาไทยเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าคนผ่านเยอะ 95% นะครับเขาก็เลยมองว่าไม่ต้องสอบดีกว่าไหม นะครับเพราะว่า1อาจจะสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับในการ ใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยในการจ้างนะฮะ หน่วยงานที่ออกข้อสอบ นะครับอย่างเช่นรอบที่ผ่านมาคือสทศเนาะนะฮะ ส่วนภาษาอังกฤษนะครับก็จะยกเลิกเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยในหลักสูตรป.ตรี ป.บัณฑิตหรือป.โทเนี่ย นะครับมันจะมี วิชาภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วบางมหาวิทยาลัยก็ให้นักศึกษาเนี่ยสอบCEFR ตอนจบปี 4 ด้วยเพราะเนี่ยมันก็น่าจะเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ ต้องให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ทางภาษาอังกฤษเพราะแล้วเนี่ยคุรุสภาอาจจะไม่ต้องมาออกข้อสอบภาษาอังกฤษ นะส่วนวิชาที่3คือเทคโนโลยีดิจิทัล นะครับคนก็สอบผ่านเยอะ 73% แล้วก็เป็นหนึ่งในรายวิชาที่เรียนในหลักสูตรระดับปริญญาตรีอยู่แล้ว เพราะเนี่ยคุรุสภานะ เลยมองว่านะครับ3วิชานี้ก็ควรจะยกเลิก นะ ส่วนวิชาชีพครูนะครับตัวนี้แหละที่ควรจะต้องสอบ เพราะเนื่องจากว่าคุรุสภาเนี่ยมีหน้าที่คอยกำหนดมาตรฐานวิชาชีพนะครับมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยมีด้วยกันอยู่3ด้าน1คือความรู้2คือ มาตรฐานการปฏิบัติงาน3คือมาตรฐานการปฏิบัติตนหรือจรรยาบรรณวิชาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุรุสภาก็จะมาเล่น นะแบบเข้มข้นเลยในวิชาชีพครูเพราะเขามีหน้าที่โดยตรง นะครับส่วนภาษาไทยภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้คือจากการ ประชุมนะครับรับฟังความคิดเห็นออนไลน์ที่ผ่านมานะครับก็สรุปว่าอาจจะมีการยกเลิก3วิชาแล้วก็มาเน้นในวิชาชีพครูนะครับ นะทีนี้นะฮะมันก็จะผูกโยงกับระบบวิทยาเขาเรียกว่าระบบขอใบอนุญาตแบบใหม่ นะครับแบบใหม่กับแบบเก่ามันเป็นยังไงใช่ไหมฮะคืออย่างนี้ฮะนักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราเนี่ยนะฮะมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูใบเดียว นะครับคือถ้าเป็นในรุ่น ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรียน5ปีแล้วได้ใบประกอบเลยแบบอัตโนมัติเรียนจบป.บัณฑิตได้ใบประกอบอัตโนมัติ แต่พอมาปรับเป็นหลักสูตร4ปีปุ๊บนะตั้งแต่ปีการศึกษา2562ใครที่เข้าเรียนในปีการศึกษา62เนี่ย คุณจะต้องสอบใบประกอบวิชาชีพ แล้วลดเวลาเรียนจาก5ปีเหลือ4ปี นะครับอันนี้คือสิ่งที่ ผ่านมาในอดีตว่าเอ๊ะเมื่อก่อนทำไมไม่ต้องสอบเพราะว่าเรียน5ปี นะฮะแล้วปัจจุบันเนี่ยลดเหลือ4ปีก็ต้องสอบ ทีนี้ จากการสอบมาเนี่ยนะฮะ2ครั้ง นะครับผลปรากฏว่าคนสอบไม่ผ่านเยอะ พอแล้วเนี่ยคนสอบไม่ผ่านเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ไปเป็นคุณครูไม่ได้เพราะไม่ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ นะครับคุรุสภาก็เลยมีแนวคิดแบบใหม่ก็คือว่า เรียนจบปุ๊บให้ใบรับรองก่อน ใบรับรองเนี่ยเหมือนใบชั่วคราวครับ มีอายุแค่2ปีเท่านั้น นะครับตรงนี้เนี่ยคุรุสภายังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าพอครบ2ปีแล้วจะยังไงจะต้องต่ออายุไหมหรือ อาจจะแบบไม่ต้องต่ออายุก็คือ ใบนั้นหมดอายุไปเลย ก็แปลว่าคุณถ้าเกิดคุณเป็นคุณครูอยู่ในระหว่าง2ปีนั้นคุณไปสอบใบตัวจริงไม่ได้ คุณก็ต้องออกจากงานเพราะไม่มีใบ อนุญาต นะครับหรือจะมีการต่ออายุได้เรื่อยๆอันนี้ก็ต้องดูที่คุรุสภาว่าจะสรุปยังไงนะครับแต่ข้อดีของไอ้ใบนี้ก็คือว่าเรียนจบปุ๊บได้ใบรับรองมาก่อนเลย2ปีนะครับในระหว่างที่ นะ เรียนอยู่ก็ตามหรือว่าใช้ใบรับรอง2ปีนี้ก็ตามเนี่ยก็ไปสอบให้ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตัวจริง นึกออกไหมฮะ มันมาช่วย support สำหรับคนที่เรียนจบปุ๊บแล้วสอบใบตัวจริงยังไม่ได้ก็ใช้ใบรับรองไอ้2ปีนี้ไปก่อน นะครับเพื่อที่จะไม่เสียสิทธิ์ในการไปสมัครสอบบรรจุครูผู้ช่วยเพื่อที่จะไม่เสียสิทธิ์ในการไปสมัครเป็นคุณครูเอกชน นะครับก็คือจบมาปุ๊บเนี่ยโอเคทำงานได้ก่อนเลย2ปีนะครับระหว่างนั้นก็ไปสอบให้ได้ใบตัวจริงใบตัวจริงก็คือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับมีอายุ5ปี นะครับนะ อันนี้ก็คือระบบใหม่ที่จะมีใบตรงเนี้ยใบรับรองเนี้ยเสริมขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุรุภาเนี่ยได้แจ้งในการประชุมนะครับว่าจะออกระบบวิทยาระบบขอใบอนุญาตแบบใหม่แบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยประเด็นมาอยู่ตรงนี้ด้วยฮะว่า วิชาที่เขาจะสอบเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่า3วิชานั้นนะยกเลิกไปภาษาไทยภาษาอังกฤษ ดิจิตอลแต่จะมีการสอบเนี่ยนะฮะ1คือวิชาครูหรือวิชาชีพครู นะครับก็คือ PCK นะครับก็คือเกี่ยวกับหลักสูตรการสอนต่างๆพวกนี้ กับ2ฮะคอนเทนต์พื้นฐาน ตรงนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีข้อมูลว่ามันคือการสอบวิชาเอกหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุรุสภาต้องชี้แจงตรงนี้นะครับให้ข้อมูลตรงนี้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถาบันการผลิตนะฮะมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับจะได้รู้ว่าลูกศิษย์เนี่ยนะหรือว่านักศึกษาต้องไปสอบวิชาอะไรบ้าง นะครับแล้วมันจะทันไหมในเดือนตุลาคมนี้ นี่คือประเด็นนะฮะ คือถ้าตุลาคมเนี้ยเขาแก้ข้อบังคับตัวนี้ไม่ทันเนี่ยก็ ต้องสอบ4วิชาเหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าแก้ทันก็ต้องบอกด้วยว่าไอ้วิชาครูหรือ PCK เนี่ยมันคืออะไรต้องทำผังข้อสอบมาต้องทำ test blueprint มานะครับส่วน วิชาที่2ที่เรียกว่าคอนเทนต์พื้นฐานเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรวิชาเอกหรือเปล่าแล้วแยกวิชาเอกอย่างไร นะครับเพราะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ สำคัญสำหรับพวกเรามากกว่าว่าเขาจะสอบอะไรบ้างนะครับโอเคยกเลิก3วิชานั้นไม่เป็นไรแต่วิชาที่จะต้องสอบเนี่ยนะวิชาครูวิชาคอนเทนต์พื้นฐานเนี่ยมันคืออะไรแล้วในข้อสอบเป็นลักษณะแบบ คิดวิเคราะห์ไหมหรือว่าจะแค่ความรู้ความจำ นะครับแต่ที่ฟังในที่ประชุมเนี่ยบอกว่าจะเป็นแนวแบบบูรณาการนะคือเป็นการแบบคิด ระดับขั้นวิเคราะห์นะครับกับการนำไปใช้นะครับประมาณนี้ส่วนความจำความเข้าใจเนี่ยก็ ไม่ออกข้อสอบนะระดับนั้นแต่ว่าออกระดับวิเคราะห์ออกระดับการนำไปใช้นะครับ นะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะฮะว่า คุรุภาเนี่ยมีแนวคิดว่าจะแยกประเภทของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู แยกยังไงก็คือแยกตามวิชาเอก เช่น1ฮะปฐมวัย นะครับใครนะเรียนปฐมวัยคุณก็ต้องมีใบประกอบประเภทปฐมวัยใครเรียนการศึกษาพิเศษก็วิชาเป็นสาขาการศึกษาพิเศษ นะข้อ3ฮะวิชาบูรณาการนะครับก็คือพวกประถมศึกษาพวกนี้ที่ใช้บูรณาการ นะครับ4คือวิชาเฉพาะเราก็วงเล็บว่าตามกลุ่มสาระ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะ8กลุ่มสาระ นะครับแล้วก็ข้อ5ฮะเป็นระดับอาชีวะก็แยกตามสาขาแยกตามแขนงระดับปวชเลยฮะ ว่าจะเป็นช่างยนต์ช่างเชื่อมช่างต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอประเภทของใบอนุญาตอันนี้เรื่องใหญ่อีกเรื่องนึง นะครับที่ต้องอธิบายหรือว่าต้องรับฟังความคิดเห็นกันให้ครบถ้วนเพราะว่าในปัจจุบันนี้เรามีใบประกอบวิชาชีพใบเดียวไม่มีแยกประเภท นะของวิชาชีพครูเนี่ยฮะ นะครับนะสมมุติว่า มันอาจจะมีการสอนไม่ตรงเอกเช่นเราจบ วิทยาศาสตร์มาแต่เราไป สมัครเป็นคุณครูในเอกชนปุ๊บเขาให้เราไปสอนอนุบาล ใช่ไหมเราก็สอนได้เพราะว่ามันไม่ได้มีใบ อนุญาตนะครับที่แยกประเภทแต่ถ้ามีการบังคับใช้ไอ้5ประเภทนี้เมื่อไหร่เนี่ย นะมันก็ต้อง ตามไหนตามนั้น ถ้าเราจบปฐมวัยเราก็ได้แต่ปฐมวัยเราจะไปสอนประถมศึกษาก็ไม่ได้เพราะแยกประเภท ถูกไหมฮะถ้าเราจบวิทยาศาสตร์ทั่วไปเราจะไปสอนปฐมวัยก็ไม่ได้ ใช่ไหมฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะเนี่ยอันนี้ก็ต้อง แจ้งนะครับให้หลายๆภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเองนะครับหรือว่านักศึกษานะครับที่กำลังเรียนอยู่นะครับหรือว่า คุณครูนะครับตอนนี้นะครับว่าถ้าเกิดมีการบังคับใช้นะครับประกาศข้อบังคับคุรุสภาออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อ คนหรือว่าคุณครูที่เขามีใบประกอบอยู่แล้วหรือเปล่า นะครับมันจะมีผลย้อนหลังไหมหรือว่ายังไง นะครับตรงนี้ต้องไปดูในแง่ของข้อกฎหมายด้วย นะครับว่ามันจะมีความเป็นธรรมไหมนะครับจะบังคับใช้เฉพาะนะฮะนักศึกษาที่จบใหม่อย่างเดียวได้ไหมนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นเรื่องระบบการขอใบอนุญาตแบบใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปอย่างนี้ฮะว่าการยกเลิกเนี่ยนะครับ ถามว่าเห็นด้วยไหมก็เห็นด้วยนะฮะส่วนหนึ่งนะครับว่าถ้ามันซ้ำซ้อนนะครับถ้ามัน มีการ สอบกันมาอยู่แล้วในหลักสูตรระดับปริญญาตรีเนี่ย ก็คุรุสภาก็ไม่ควรที่จะไปสอบซ้ำอีก นะครับแต่ถ้าเกิดจะสอบก็ได้นะแต่ว่าก็ต้องมี มาตรฐานของข้อสอบ นะครับเพราะว่าอาจารย์มองเทียบเคียงกับการสอบกพ.นะกพ.คือการสอบของข้าราชการพลเรือนนะครับหรือว่าข้าราชการประเภทอื่นก็ตามเนี่ย นะเขาก็ต้องสอบภาษาไทยภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ รับ สมัครระดับปริญญาตรีนะฮะหลักสูตรปริญญาตรีทุกหลักสูตรนะฮะเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์มาหมดแล้ว ถูกไหมฮะแต่ก็ยังต้องสอบเพื่อเข้าทำงานรับราชการ เพราะตรงนี้เนี่ยนะภาษาไทยภาษาอังกฤษดิจิตอลเนี่ยสอบก็ได้ไม่สอบก็ดีแต่ขอให้ข้อสอบมีคุณภาพ นะครับขอให้ข้อสอบมีคุณภาพ นะฮะส่วน วิชาชีพครูนะครับกับคอนเทนต์พื้นฐานตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะต้องแจ้งให้กับนะครับนักศึกษาให้กับผู้ที่จะสอบทราบล่วงหน้า นะครับจะได้มีเวลาเตรียมตัวได้ถูกนะครับนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอบครั้งแรกนะครับนะแล้วก็การสอบตอนกุมภาพันธ์นะครั้งที่2นะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับนะแล้วครั้งที่3เนี่ยถ้าตุลานี้เปลี่ยนอีกนะครับมันก็แปลว่านะ ผู้ที่สอบเนี่ยเหมือนกับหนูทดลองนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ใช่แบบการที่ทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าแล้วเนี่ยนะก็อยากให้คุรุสภาเนี่ยนะครับ ประชุมนะครับแล้วก็เร่งดำเนินการตรงนี้นะครับคำนึงถึง คุณภาพ เป็นหลัก นะครับว่าการสอบเนี่ยมีขึ้นเพื่อคัดกรอง ให้กับนะคุณครูที่ จะได้ใบอนุญาตประกอบอาชีพเนี่ยให้มีคุณภาพเอาตัวนี้เป็นที่ตั้ง นะครับเอาตัวนี้เป็นที่ตั้งนะครับถ้าคุณครูมีคุณภาพก็จะส่งผลต่อการศึกษาไทยให้มีคุณภาพนะได้คุณครูที่ดีก็ไปสอนเด็กให้เป็นคนดีในสังคมได้ นะครับตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับจะสอบหรือไม่สอบก็แล้วแต่เนี่ยนะระบบคัดกรองตรงนี้นะครับนะก็คำนึงถึงในเรื่องของคุณภาพครูเป็นสำคัญนะครับส่วนนะใครที่นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับเนาะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบนะครับได้ใบประกอบวิชาชีพครูกันนะฮะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ